ในเบื้องต้นนะคะ หมอก็จะมาพูดถึงโรคตับอักเสบนั่นเองนะคะ ในหลายๆคนนะคะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นตับอักเสบ หรือว่ามีภาวะตับอักเสบ เนื่องจากหลายๆคนไม่มีอาการค่ะ ในโรคตับอักเสบค่ะ หลายคนเนี่ยเราจะรู้ได้จากการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ที่มีค่า SGPT หรือ SGOT สูงเกินกว่าปกติ แต่ในบางคนกลับชะล่าใจว่าค่ามันสูงขึ้นมานิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยไว้หลายๆ ปี ก็กลายเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรัง โดยไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าตับอักเสบเกิดจากอะไร ดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยมองว่าไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีอาการเนาะไม่มีอาการท้องอืด ไม่มีอาการเจ็บสีข้าง หรือเสียดสีข้างนะคะ ไม่มีอาการเหนื่อยผิดปกติ หรือแม้กระทั่งไม่มีอาการเบื่ออาหารนะคะ คนที่เป็นตับอักเสบหรือมีภาวะตับอักเสบเนี่ยอาจจะมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ในหลาย ๆ คนค่ะ กลับไม่มีอาการมากกว่ามีอาการด้วยซ้ำถ้าเกิดว่ามีภาวะตับอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยเราจะมองยังไงตับอักเสบก็คือที่อักเสบอยู่ตลอดเวลา แล้วร่างกายเราเนี่ยก็จะเป็นร่างกายที่ค่อนข้างเก่งมากๆในการที่เขาจะซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีก นั่นคือเพราะมีภาวะอักเสบอยู่ตลอดเวลานะคะ มันเหมือนกับเวลาที่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเขาก็โปะเข้าไปโปะเข้าไป มันสวยไหมไม่สวย นั่นหมายถึงว่าเวลาที่ตับหรือร่างกายเราซ่อมก็คล้ายกันค่ะ ซ่อมแล้วออกมาเป็นไฟโบหรือว่าเขาเรียกว่าผังผืดในตับ ระยะเวลาผ่านไปหลาย ๆ วัน หรือว่าระยะเวลาผ่านไปเป็นปี หรือว่าปล่อยทิ้งไว้นานๆอย่างเงี้ยค่ะ จนมันเป็นตับแข็งในที่สุดค่ะ และสุดท้ายแล้วนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งตับได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยอย่าชะล่าใจไปว่าตับอักเสบไม่เป็นไรหรอกค่ะ หรือไม่ได้ใส่ใจด้วยซ้ำว่าค่า SGPT หรือ SGOT ของคุณปกติหรือไม่ และอย่างค่ะโรคตับอักเสบนะคะอาจเกิดขึ้นได้โดยที่ตัวคนไข้เนี่ยไม่ได้ดื่มสุรา หรือว่าแอลกอฮอล์ใดๆเลย หรือว่าไม่มีภาวะโรคไวรัสตับอักเสบนะคะไม่มีการติดเชื้อใดๆนะคะ ก็เกิดขึ้นได้นะคะเขาเรียกว่าโรคภาวะตับอักเสบแบบไม่ได้ชัดเจนหรือว่าไม่มีสาเหตุที่แน่นอน บางคนเนี่ยเราอาจจะพูดได้ว่าโอเค อาจจะเป็นเรื่องของโรคไขมันพอกตับทำให้เกิดตัวนี้ขึ้นได้ แล้วไขมันพอกตับเกิดจากอะไร ก็คือคนทั่วไปเนี่ยค่ะ ซึ่งหมอเจอได้ค่อนข้างเยอะก็คือว่าเกิดจากการกินอาหารเนาะปัจจุบันเนี่ยอาหารค่อนข้างอร่อยมากๆ หมายถึงว่ามีตัวเลือกให้เราเลือกทานมากๆหลายสัญชาติ ดังนั้นเนี่ยความอร่อยเหล่านี้ค่ะจะเป็นสิ่งยั่วยวนทำให้เราเนี่ยมีการรับประทานอาหารที่เยอะมากขึ้น พอเยอะมากขึ้นก็เกิดการสะสมมากขึ้น กลายเป็นไขมันพอกตับ และเกิดการตับอักเสบ และเปลี่ยนไปเป็นไฟโบหรือว่ากลายเป็นโรคตับแข็งในที่สุด โดยที่ไม่มีสาเหตุอย่างแน่ชัด ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าฉันไม่ดื่มเหล้าฉันไม่เป็นหรอกตับอักเสบนะคะ เราจะทำยังไงให้ค่าตับอักเสบมันลดลงนะคะ โดยเบื้องต้นเนี่ยมันไม่ได้มียารักษาเฉพาะโรคตับอักเสบหรือว่าค่าตับอักเสบตัวนี้เป็นเฉพาะเจาะจงนะคะ ยกเว้นมีสาเหตุอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยในหลายๆคนเนี่ยจะได้คำตอบที่ว่าออกกำลังกาย ลดน้ำหนักนะคะ ก็จะทำให้ค่าตับอักเสบนั้นลดลงเองค่ะ แต่ว่าในหลาย ๆ คนเองก็เช่นกัน ลดน้ำหนักก็แล้ว คุมอาหารก็แล้ว แต่ตับอักเสบกลับไม่ลดลง ดังนั้นเนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยหมอขออนุญาตอธิบายให้ฟังนะคะ เนื่องจากว่าหมอเป็นแพทย์แผนจีนเนาะ ดังนั้นเนี่ยการที่หมอใช้สมุนไพรในการรักษาค่ะ ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คนไข้สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหรือเข้ามาสอบถามคุณหมอได้นะคะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่ข้อมูลที่คนไข้ได้รับก็คือว่าการกินสมุนไพรมีผลกับตับนะคะ หมอจะพูดอย่างนี้นะคะว่าการกินสมุนไพรที่อย่างถูกต้องถูกวิธีกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะอาจจะได้ผลดีกับคุณมากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยการกินสมุนไพรหมอก็ยังเขาเรียกว่าให้กินอย่างถูกต้องดีกว่านะคะ ไม่ควรที่จะไปซื้อยารับประทานเอง การรักษาโรคตับอักเสบเนี่ยหมอให้ความสำคัญว่าการกินยาสมุนไพรเนี่ยสามารถลดได้เนาะตามประสบการณ์ที่หมอรักษาคนไข้มาเนี่ยผลการรักษาค่อนข้างดีเยี่ยมค่ะ